ตัวอย่าง 4.1 นะครับ อันนี้เขาบอกจงพิสูจน์ว่า1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n เนี่ย ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ n คูณ n บวก1ส่วน2นะ โดยข้อความนี้นะครับเป็นจริงสำหรับทุกๆ n ที่เป็นจำนวนนับนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะพิสูจน์นะโดยใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ที่ 1 หรือไอตัวทฤษฎีบท 4.1 นะครับ ตัวนี้นะ ในหัวข้อนี้นะครับการคำนวณจะไม่ใช่เรื่องหลักนะ เรื่องหลักก็คือการเขียนพิสูจน์นะ ถ้าพูดถึงอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แล้วการคำนวณมันจะมีนิดเดียวนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือการเขียนพิสูจน์ การเรียบเรียงเหตุผลต่างๆ เพื่อที่จะสามารถ นำทฤษฎีบท 4.1 นี้นะครับหรือหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยมาใช้ได้นะครับอย่างสมเหตุสมผลนะ ดังนั้นในตัวอย่างพวกนี้นะครับนักศึกษาก็ พยายามจำแพทเทิร์นหรือว่าจำหลักการเขียน เรียบเรียงเหตุผลให้ ได้ชัดเจนนะครับแล้วก็นำหลักการนี้ไปใช้นะ ตัวอย่างนี้ให้พิสูจน์ตรงนี้นะครับให้พิสูจน์ตรงนี้ขั้นแรก ให้เขียนอย่างนี้ก่อนว่าให้ pn นะครับ แทนข้อความ ให้ pn นะครับแทนข้อความ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n มีค่าเท่ากับ n คูณ n บวก1ส่วน2นะครับ แทนข้อความนี้นะ สำหรับ n ที่เป็นจำนวนนับนะครับ ให้เขียนอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้รู้ว่าข้อความอะไรคือ pn และ pn คืออะไรที่เราต้องการพิสูจน์นะครับ เนื่องจากเราต้องใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ที่1นะในการ แสดงข้อความนี้นะครับดังนั้นเราก็ต้อง แสดงให้เขาเห็นว่าข้อ1ข้อ2ข้อ1ข้อ2ของไอตัวทฤษฎีบทนี้มันเป็นจริงสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ข้อ1คืออะไรนะครับ ก็บอกเขาว่าจะได้ข้อ1ข้อ2ใช่ไหมดูข้อ1ก่อนนะครับ ข้อ1ต้องบอกว่า pn เป็นจริงนะในกรณีของเรานะครับซึ่งในกรณีของเรา p1 ก็เป็นจริงนะครับp1 นะ ให้ดู p1 เป็นจริงนะครับไม่ใช่ pn นะ ให้ดูว่า p1 เป็นจริงไหมนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจริงนะครับเพราะว่า ถ้าเราแทน n เป็น1ใช่ไหม เราก็จะได้ว่านะครับ1มีค่าเท่ากับ1คูณ1บวก1ส่วน2อันนี้เป็นจริงแน่ๆนะครับ เพราะว่า1บวก1ได้2 2หาร2ก็ได้1 1คูณ1ได้1และ1ก็เท่ากับ1นะครับ ดังนั้นจากตัวนี้เราจึงได้ว่านะครับเราจึงได้ว่าดังนั้น P1 เป็นจริงนะครับ แสดงว่าข้อ 1 ของตัวทฤษฎีได้แล้ว ต่อไปข้อ2นะครับข้อ 2 ของตัวทฤษฎีเราจะต้องสมมุติว่านะครับสมมุติว่า PK นะ PK เป็นจริงนะครับ เมื่อ K เป็นจำนวนนับนะครับ พอมาแบบนี้นะครับเราจะแสดงว่า PK บวก1เป็นจริงนะครับ ก็คือกำหนดให้ PK เป็นจริงก่อนเดี๋ยวก็จะต้องพยายามแสดง แปลงสมการต่างๆให้ได้ว่า PK บวก1เป็นจริงนะครับ ทีนี้เราสมมุติ PK เป็นจริงแล้วดังนั้นสิ่งที่ได้นะครับ เราก็จะได้1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง k จะมีค่าเท่ากับ k คูณ k บวก1ส่วน2นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็บวก k บวก1ทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้นผมก็จะได้1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง k นะครับแล้วก็บวก k บวก1จะมีค่าเท่ากับ k คูณ k บวก1ส่วน2บวกด้วย k บวก1นะครับ เป็นอย่างนี้แล้วนะครับด้านซ้ายมือไม่ต้องทำอะไรละ มาดูด้านขวามือนะครับด้านขวามือก็จะได้เป็น ด้านขวามือนะครับผมจะดึง k บวก1ออกมาจากทั้ง2เทอมนี้ให้ออกมาอยู่นอกวงเล็บนะครับดังนั้นผมก็จะได้ k บวก1ไหม คูณ k ส่วน2บวก1นะครับ เทอมนี้ดึง k บวก1ออกไปละ ก็เหลือ k ส่วน2เทอมนี้ดึง k บวก1ออกไปละก็จะเหลือ1นะครับ ดังนั้นก็จะได้2ตัวนี้คูณกัน ดังนั้นผมก็จะได้ k บวก1นะครับคูณกับ k บวก2นะ k ส่วน2บวก2ส่วน2อย่างนี้แล้วกันนะครับ ดังนั้นผมก็จะได้ k บวก1คูณอยู่กับ k บวก2ทั้งหมดส่วน2นะครับ ดังนั้นผมก็สรุปนิดนึงนะครับดังนั้นผมก็จะได้ว่า1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง k แล้วก็บวกมาจนถึง k บวก1เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ k บวก1นะครับคูณ k บวก1บวก1ส่วน2นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมแปลง k บวก2เป็น k บวก1บวก1นะ ซึ่งดูแล้วนะครับตัวนี้มันคือข้อความ pk บวก1นั่นเองนะครับดังนั้น pk บวก1เป็นจริงนะครับ เห็นไหม แสดงว่าตอนนี้เราได้ 1 ในกรณีนี้เป็นจริงครับ 2 ในกรณีนี้ก็เป็นจริง ดังนั้นนะครับดังนั้น จากทฤษฎีบทนะครับ 4.1 ก็คือไอตัว หลักอุปนัยนะครับหลักอุปนัย เชิงคณิตศาสตร์นะครับ ตัวนี้คือหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ที่1นะครับ จากไอตัวนี้นะครับจึงได้ว่า จากไอตัวนี้จึงสรุปได้ว่า Pn เป็นจริงสำหรับทุกๆ n ที่เป็นจำนวนนับนะครับซึ่ง Pn ก็คือ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n เท่ากับ n คูณ n บวก1ส่วน2ตัวนี้เป็นจริงนะครับ สำหรับทุกๆ n ที่เป็นจำนวนนับนะครับเสร็จเรียบร้อยนะวิธีการเขียนก็ประมาณนี้นะครับ